บันทึกวิดีโอไว้นิดนะครับตรงนี้ไปเดิน ตรงนี้ตึกนี้บรรยากาศสวยครับเสาไฟส่องสว่าง นะครับตึกสีขาวหิมะโปรยปลาย นี่ครับ ต้นหวานชอบมาก นะ เห็นไหมครับเห็นหิมะโปรยปลายไหม นะครับ สวยงามมากครับ กับมุมตึกนี้ นี่บันทึกภาพเก็บเอาไว้ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับเรามาเยือนเมืองที่มีหิมะตก อุณหภูมิลบ ห้าองศา ตอนนี้เป็นลบหกแล้วครับ
ลบหกองศา
กองที่จะเห็นด้านหน้านี้ไม่ใช่กองทรายหรือก็ไม่ใช่กองเกลือนะครับผมแต่เป็นกองหิมะครับ นะ
โอ้ในชีวิตมาได้ขนาดนี้
และนี่คือความสุขของเด็กๆครับบึ๊บโอ้โห จะเดินก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ถ้าหิมะที่เริ่มละลายก็ลื่นนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดไปเจอกับหิมะแข็งๆก็จะเหมือนน้ำราดบนก้อนน้ำแข็งนะครับ นี่อย่างรถคันนี้ หิมะเกาะเต็มหน้ารถไปหมดเลย นี่รถจอดอยู่เฉยๆนะครับหิมะก็จะตกมา ส่วนคนก็จะเดินเที่ยวนะครับ ดูความแตกต่างที่ไม่เหมือนกับภาคอื่นๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเปรียบกับเมืองไทย ของเขาปกคลุมไปด้วย หิมะขาวโพลนไปทั้งเมือง และนี่คือเมือง โอตารุ นะครับ ก่อนจบคลิปบ๊ายบายกันหน่อยครับ บ๊ายบายครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ออกหาอาหารเย็นกินนะครับผม นะครับ กับเป็นการท่องราตรีนะครับผสม กับความเย็นของ หิมะนะครับที่เมืองโอตารุนะครับ สมแล้วครับที่เป็นจังหวัดที่ มีความหนาวที่สุด ของญี่ปุ่น แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
จะถ่ายให้คืนพรุ่งนี้
นี่ครับมายืนอยู่หน้าร้านอาหาร ที่มีรายการอาหาร นะครับ
ปู กุ้ง ปลาหมึก
และนี่คือ ความสวยงาม ยามค่ำคืนนะครับของร้านอาหาร นะครับในเมืองโอตารุ เราพักกันที่นี่คืนนี้ครับ แล้วเราก็เดินทางมาถึงคลองโอตารุ นักท่องเที่ยวมาชมกันมากมายครับ คลองนี้เป็น อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับที่ใครมาเที่ยวที่เมืองนี้ก็ต้องมายืนชมกันครับ ก่อนกลับเข้าโรงแรมที่พัก บรรยากาศ สวยงามครับ เรียกว่าได้บรรยากาศมีหิมะโปรยปลาย และก็อีกเช่นเคยครับนางแบบต้นว่านของเรา นี่บันทึกภาพเก็บเอาไว้ครับครั้งหนึ่งในชีวิต
ขอบคุณนะคะขอบคุณสายดำนำวัว
ครับ และเดี๋ยวเราก็ต้อง หยุดถ่ายทำในจุดของ นะครับ คลองโอตารุเพียงเท่านี้นะครับผม จุดเช็คอิน ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเยือนครับ นะ
นี่คนอยากมาเที่ยวญี่ปุ่นมากมาก
แล้วพบกันใหม่ ในการไลฟ์ในครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ สวัสดีครับ